เช็คอาการ JMT กันหน่อยนึงนะครับว่าสถานการณ์ของ JMT เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราต้องยอมรับนะฮะว่าหุ้น JMT ครับถือว่าร่วงต่ำลงมาค่อนข้างแรงแรงจริงนะฮะคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพนะครับเอ่อ อ่ะผมให้ดูราคาย้อนหลังของ JMT หน่อยนึงแล้วกันขึ้นมาไหม อ่ะขึ้นมานะฮะจะสังเกตเห็นได้นะครับนี่ก็เอาข้อมูลมาจาก SET นี่แหละนะฮะคุณผู้ชมก็เห็นภาพได้นะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะร่วงต่ำลงมาถึง แปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับตัวของ JMT ท่ามกลางที่ใครหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ JMT นะครับต้องมาเช็คอาการกันหน่อยนึงแล้วแหละว่าเป็นอย่างไรนะครับ คำตอบออกมาจากการที่ JMT ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะแรงครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาปิดที่ สิบแปดบาทเก้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นราคาต่ำสุดด้วยนะฮะ มันเกิดจากเรื่องของการที่ตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วแหละผมก็ไม่คิดว่ามันจะลงมารุนแรงขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
วันที่เจ็ดเนี่ยมันมีการออกบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงละกันผมพูดกันตรงๆเพราะว่าท่านก็ออกบทวิเคราะห์มาตามนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็มีการออกบทวิเคราะห์แล้วก็มีการพูดถึงการให้ขาย JMT ด้วยราคาเป้าหมายใหม่ที่ ยี่สิบ บาทครับคุณผู้ชมครับเอ่อมันเป็นแบบการออกบทวิเคราะห์แบบไอเดียครับคุณผู้ชมครับนะฮะเขาบอกออกมาว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยมันฟื้นตัวแบบไม่ทั่วถึงมันก็กดดันให้ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ฟื้นตัวช้าเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังคาดการกำไรสุทธิในช่วงของไตรมาสหนึ่งปีนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับคือเดิมเนี่ยเขามองภาพไว้อยู่ประมาณสักห้าร้อยล้านบาทนะฮะคือเขาก็บอกว่ามันต่ำกว่าคาดเดิมไว้แต่ถ้าถามว่าเป็นอย่างไรเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแต่เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนมันจะลดลงประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยปรับลดประมาณการกำไรปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีนี้ลงประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับแล้วก็บอกออกมาว่า คือกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนต่างๆเนี่ยนะฮะเขาชอบติดล้อกับ เอ็ม ที ซี มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็บอกออกมาว่าขายนะครับซึ่งก็ มันก็สอดคล้องเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือมันโดนบทมันจะโดนก็โดนเลยแหละคุณผู้ชมนะครับ ข้อมูลบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่าเครดิตบูโรเนี่ยนะฮะเขาก็บอกออกมาครับว่าไตรมาสหนึ่งตั้งแต่ ช่วงมกราคมนะครับ ที่แบงก์ชาติมีการปรับการจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะฮะคุณผู้ชมฮะเพิ่มจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมเดิมก่อนหน้าสุดเลยเนี่ยนะฮะให้เราจ่ายขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ พอโควิดเหลือห้าพอเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็พอพ้นโควิดตั้งแต่หนึ่งมกราคม
ค่ะ ใช่
ให้มาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือการจ่ายหนี้มีปัญหาครับมีหนี้ค้างชำระ
เพิ่มขึ้น
สามสิบถึงเก้าสิบ วันเพิ่มขึ้นนะครับภาระหนี้ครัวเรือนเขาบอกว่ามันเปราะบางอยู่ทีนี้เนี่ยมันก็ลงไปที่ในฝั่งของตัว JMT จนทำให้นะฮะร่วงต่ำลงมาทีนี้สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูภาพเพิ่มเติมนั่นก็คือว่า ดูบล็อกเดียวมันจะใจร้ายกับเขาเกินไปนะฮะผมก็เลยเอาให้ดูหลายๆบล็อกนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูกันได้ใน settrade dot com นะครับให้ดูค่า average ก่อนนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับให้ราคาเป้าหมายค่า average เนี่ยนะฮะ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับสูงสุดคือ สี่สิบ นะครับต่ำสุดตอนนั้นเนี่ย ยี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ แต่ว่าสงสัยบัวหลวงไม่ได้ส่งเข้าไปนะครับมันเลยทำให้เห็นต่ำสุดเนี่ยบัวหลวงเขาเพิ่งปรับใหม่เป็น
ค่ะ
ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเอาละเราดูจากตรงนี้เรามีข้อมูลให้ดูแค่นี้ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครับคุณผู้ชมครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับก็ ดูสักหน่อยนึงนะฮะ ประเมินกำไรกันไว้แบบไหนอย่างไรครับคุณผู้ชมครับให้ดูกันหน่อยนึง ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ เวลาคุณผู้ชมดูเนี่ยคุณผู้ชมดูกำไรสุทธิกันด้วยนะฮะว่าโบรกเนี่ยเขาให้กำไรไว้ที่เท่าไหร่ก็บทสรุปอยู่ประมาณสัก สองพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับนะฮะ บี แอล เอส เนี่ย บัวหลวงเนี่ยเขาเขาไม่ได้ อ๋อ เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงในการการอัปเดตนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาออกบทวิเคราะห์เป็นแบบไอเดียนะฮะแต่จริงๆแล้วควรจะเปลี่ยนด้วยนะครับก็โดยสรุปก็ให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้แล้วกันถามว่าอ้าวและราคามันลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยในเชิงมุมคิดทางเทคนิคต่างๆเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าราคาที่ร่วงต่ำลงมานะฮะมันเป็นราคาที่ร่วงต่ำในรอบ ตั้งแต่ประมาณสักโอ้โหช่วงที่เกิดโควิดอ่ะคุณผู้ชม นะฮะ